เพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของ TCCTV ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามีหลากหลายช่องทางการรับชมดังนี้ครับ ช่องทางที่หนึ่งนะครับคือการรับชมผ่านทางจานรับสัญญาณดาวเทียม เอ็น เอส เอส หก ในระบบ เค ยู Band ครับ ความถี่ หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization H โดยคุณผู้ชมสามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ร้านจำหน่ายทั่วประเทศ และเพื่อให้สะดวกในการติดตามรับชมกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ชมสามารถสมัครเป็นสมาชิก Cable Operator ในพื้นที่ที่คุณพักอาศัยอยู่ได้ทั่วประเทศครับ และยิ่งสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับในการติดตามรับชม คือการสมัครเป็นสมาชิก ไอ พี ที วี ของ ที โอ ที และ Tree Broadband ครับ และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านที่ทำงานหรือว่าระหว่างการเดินทางนะครับ คุณผู้ชมก็ไม่พลาดการรับชม ผ่านทางระบบโทรศัพท์มือถือครับ เครือข่าย เอ ไอ เอส ระบบ เอช และไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้นะครับ ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ TCCTV ได้ผ่านทางเว็บไซต์ครับ